ลองมาแต่งดูนะคะ ถ้าให้กริยาคำว่าทำมา ทำ ประธานตามนี้นะคะ I you we they he she it ทำอะไรได้บ้างล่ะคราวนี้ โอเค ฉันทำงานของฉัน ฉันทำงานของฉัน I do my job. I do my job. ฉันทำงานของฉัน ฉันทำงานบ้าน I do housework. พวกเราทำ We do พวกเราทำการบ้าน We do homework. พวกเราทำ They do the dishes. พวกเรากำลังคะล้างจาน He จาก do เป็น does นะคะ เพราะประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ He does the laundry. ซักผ้านะคะ คนนี้ซักผ้านะ She does อันนี้เอา make มั่ง ทำแบบนี้ได้นะคะ She make เติม s นะคะ ประธานเป็นเอกพจน์เติม s She make the อะไรคะ The noodle หลังทำก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะ The noodles. It make โอ้ย มันทำอะไรเนี่ย It makes ทำอะไร โอ้ย ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว It make นี่